ข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 นายสุทัศน์ จริยาโสวรรณ ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านควนหนองยาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผู้จัดทำข้อตกลง ชื่อ นายสุทัศน์ จริยาโสวรรณ ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ รับเงินเดือนในอันดับ คศ2 อัตราเงินเดือน 58,390 บาท สถานศึกษา โรงเรียนบ้านควนหนองยาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ประเภทของสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง แบ่งเป็น 1. ภาระงาน 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ภาระงาน ประกอบด้วย ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การบริหารวิชาการและเป็นผู้นำทางวิชาการ ปฏิบัติการสอนไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1. ปฏิบัติการสอนประจำวิชาสังคมศึกษา 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูแต่ละรายวิชา 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. การนิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยง การจัดกิจกรรมการเรียนให้กับครู 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 5. จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 2.1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 2.2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 2.3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 2.4 ด้านการบริหารงานชุมชน 2.5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ตัวชี้วัด 1. แผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สอดคล้องนโยบายทุกระดับ 2. 90% ผู้เรียนผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา 3. 90% มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหาร และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัด 1. หลักสูตรสถานศึกษาที่พัฒนาผู้เรียนได้ตรงความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 2. 80% ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจกับหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน และหลักสูตรสถานศึกษาแต่ละกลุ่มสาระรายวิชา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ตัวชี้วัด 1. 90% ครูมีการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียน 2. 90% มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการบันทึกหลังสอน 3. 90% มีการจัดทำรายงานการใช้สื่อ ครูมีแผนการจัดทำสื่อการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการบันทึกหลังสอน 1.4 การส่งเสริมการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ตัวชี้วัด 1. 100% ครูได้รับการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 2. 100% นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและจัดทำรายงานการใช้สื่อ ครูมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาและนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายใน ตัวชี้วัด 1. รูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่เป็นรูปธรรมสามารถปฏิบัติได้จริง 2. 100% ครูได้รับการนิเทศและนำผลการนิเทศไปพัฒนาจัดการเรียนการสอน 3. การประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาโดยรวมอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนมีคู่มือ ปฏิทินการนิเทศทางการศึกษา มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตัวชี้วัด 1. 100% ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียน และจัดการเรียนการสอนได้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน 2. 100% ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน 3. โรงเรียนบ้านควนหนองยาง ใช้กระบวนการ PLC ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยปีการศึกษาละ 1 เรื่อง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 บริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่ายให้เป็นตามระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 1. ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานด้วยความถูกต้อง โปร่งใส 2. หลักการบริหารที่มีคุณภาพ เป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แบบมีส่วนร่วม 3. 80% ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในการบริหารจัดการสถานศึกษาในระดับดีขึ้นไป ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานด้วยความถูกต้องยึดหลักธรรมาภิบาล 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัด 1. โรงเรียนบ้านควนหนองยาง มีการบริหารกิจการ และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ 2. 90% ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ การพัฒนาศักยภาพ และการช่วยเหลือตามกิจกรรมของโครงการงานกิจการนักเรียน 3. ผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง เกิดความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีรูปแบบสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกิจการนักเรียนได้แก่ ลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตัวชี้วัด 1. โรงเรียนบ้านควนหนองยาง มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. ครูดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ 3. 90% ได้รับการดูแลช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้แก่ กิจกรรมมอบทุนการศึกษา กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมระดมทุน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ตัวชี้วัด 1. ผู้บริหารครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในโรงเรียน 2. การประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ 3. 100% ครูมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการ 4. การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนละ 2 ครั้ง ผู้บริหารครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมากยิ่งขึ้น 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ตัวชี้วัด 1. โรงเรียนมีนวัตกรรมโดยใช้รูปแบบ1ทีม4ร่วม สร้างทีมเข้มแข็ง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจ ภายใต้ระบบงานคุณภาพ PDCA 2. 80% ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยนวัตกรรมการบริหารมาขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลการดำเนินการการประกันคุณภาพการศึกษาด้วยกระบวนการคุณภาพ PDCA 1 ทีม 4 ร่วม สะท้อนให้เห็นว่าสถานศึกษามีการพัฒนาการศึกษาที่อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง เท่าทันสถานการณ์ปัจจุบัน และสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ ตัวชี้วัด 1. โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือในด้านต่างๆ 2. การประชุมผู้ปกครองนักเรียนอย่างน้อย 1 ครั้งต่อภาคเรียน และการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างน้อย 2 ครั้งต่อภาคเรียน 3. 100%ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เกิดการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์กรต่างๆ พัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ตัวชี้วัด 1. โรงเรียนบ้านควนหนองยาง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ หรือกิจกรรมจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลืออย่างต่อเนื่อง 2. ชุมชนสามารถเข้ามาใช้บริการในสถานศึกษาตามความประสงค์ 3. โรงเรียนบ้านควนหนองยาง ได้รับสารตาตั้งครอบครัวพอเพียง โดยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชน 4. การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันกับวัฒนธรรมท้องถิ่น การบริการด้านวิชาการแก่ชุมชนในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ สารประชาสัมพันธ์ ป้ายนิเทศหน้าอาคารเรียน และงานจิตอาสา พัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัด 1. ผู้บริหารเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 2. การพัฒนาตนเองด้วยระบบออนไลน์ และหลักสูตรเสริมสร้างธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างผู้บริหารและครู มีนวัตกรรมของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาครูและผู้เรียน 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตัวชี้วัด ผู้บริหารนำความรู้ความสามารถจากการพัฒนาตนเอง สร้างนวัตกรรมการบริหารที่มีคุณภาพ ส่งผลต่อผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ การประกันคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน สมศ. บ้านนักวิทย์น้อยประเทศไทย ศาลตาตั้งเพื่อสืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์ครอบครัวพอเพียง การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ Integrity and Transparency Assessment Online ITA ประจำปีงบประมาณ 2564 ในระดับ A ครูได้รับรางวัลครูดีเด่นและบุคลากรอื่นดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ครูได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้เครื่องมือเฝ้าระวัง และส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย DSPM นักเรียนได้ผ่านการอบรมโครงการ พัฒนาแกนนำเยาวชน อสม.น้อย การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา แบ่งออกเป็น 1. วิธีดำเนินการ 2. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3. จุดเด่น จุดที่ต้องพัฒนา และข้อคิดเห็น ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ 1. วิธีดำเนินการ 1.1 ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านควนหนองยาง 1.2 สร้างนวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา แบบ 1 ทีม 4 ร่วม สร้างทีมเข้มแข็ง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจ ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ของโรงเรียนบ้านควนหนองยาง ระยะที่ 1 การจัดเตรียมข้อมูล ขั้นที่ 1 การวางระบบการทำงานที่ใช้หลักการร่วมมือร่วมพลัง ขั้นที่ 2 การพัฒนาความรู้ความสามารถด้านการประเมินให้กับครู ระยะที่ 2 การสืบเสาะเพื่อการวางแผนการใช้ข้อมูล ขั้นที่ 3 การจัดทำข้อมูลภาพรวมทั่วไปของผู้เรียน ขั้นที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูลคุณภาพผู้เรียนอย่างลึกซึ้ง ขั้นที่ 5 การจัดการเรียนการสอนของครู ระยะที่ 3 การลงมือปฏิบัติงาน ขั้นที่ 6 การพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ แผนปฏิบัติงานของครู ขั้นที่ 7 การวางแผนเพื่อประเมินความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของผู้เรียน ขั้นที่ 8 การปฏิบัติและประเมินผล ภายใต้การบริหารวงจรคุณภาพได้แก่ การวางแผน การดำเนินงานตามแผน การตรวจสอบ การทบทวน 1.3 ทดลองใช้นวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา แบบ 1 ทีม 4 ร่วม สร้างทีมเข้มแข็ง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจ ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA ของโรงเรียนบ้านควนหนองยาง 1.4 ประเมินผลที่ได้จากการใช้นวัตกรรม การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 2.1 เชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษาในระดับมากขึ้นไป คาดหวังให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้นจากปีการศึกษา 2564 อย่างน้อยร้อยละ 60 2.2 เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านควนหนองยาง มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่ดี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพ ผู้ปกครองไว้ใจในการบริหารสถานศึกษา พร้อมส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนบ้านควนหนองยางเพิ่มมากขึ้น 3. จุดเด่น จุดที่ต้องพัฒนาและข้อคิดเห็น 3.1 จุดเด่น การบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบ1ทีม4ร่วม สร้างทีมเข้มแข็ง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจ ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA สามารถสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในทุกภาคส่วน 3.2 จุดที่ต้องพัฒนา พัฒนาและสร้างนวัตกรรมการศึกษาใหม่ๆ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อส่งผลที่ดีต่อผู้เรียนและสถานศึกษาต่อไป 3.3 ข้อคิดเห็น ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบ1ทีม4ร่วม สร้างทีมเข้มแข็ง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจ ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA สู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง